หลังจากเสมอมาสามไฟต์ติดแล้ว
เป็นไงเกมวันนี้ครับ
ไฟต์นี้ก็ผมเตรียมตัวมาสิบวันเลยนะครับ
โอ้ทำไมเตรียมน้อยจังอ่ะสิบวันสิบวันเยอะไหม
ตั้งใจตั้งใจมาก แต่ว่าซ้อมหนักไง
โอ
อัดทุกวันเล้ย
สิบวันเนี่ย
สิบวัน
สิบวันถ้าเกิดว่าซ้อมหนักเนี่ยก็ ก็โอเคโอเคนะ
โอเค
ใช่ครับ
หมดไหม
ถามว่า ก็ยืนได้อีกยกยืนได้อยู่
ยืนได้ เหรอ
ใช่ครับ
หกยกก็ยืนได้เหรอ
ไฟนี้วิ่งเยอะ
โอ้ซ้อมที่ไหนเนี่ยซ้อมที่ไหนเนี่ย
ไฟนี้ไฟนี้ผมไปซ้อมอยู่ที่เด็ดมาสิบวัน
อ๋อประมาณนี้นะก็ โอ้โหวันนี้วันนี้
แต่ไฟนี้ผมก็
ได้ได้ครับ
อ่า
ทำให้ เอฟ ซีดีใจได้แล้วครับ
มีมีมีเดี๋ยวผมเชิญไป
อ่า
หลังจากเสมอมาสามสี่ไฟเสียดายอาชีพ
แต่ผมผมเชิญไปครับ
อาชีพ
ทุกไฟเลย
ถ้าถ้าสามสิบไฟเนี่ย
ที่เสมอมา
รวมแล้วทั้งหมดเท่าไหร่
สามไฟอาชีพได้ประมาณเกือบสี่แสนนะ
ประมาณ สี่แสนบาทเกือบครึ่งล้านเลยนะ
ที่ที่เสมอมาสามสิบไฟ
เออโอ
ไฟละ
้
แต่กับรุ่นมีดพนักก็สองแสน
สองแสนแล้วใครอีกอ่ะ
ไฟ อ้อมน้อยเมื่อกี้ก็แสนสอง
เออ แล้วใครอีกอ่ะ
บัวเขียวก็อีกแปดหมื่นเจ็ดหมื่น
โอ้ประมาณสี่แสน
เกือบสี่แสน
ครับเกือบสี่แสนครับ
กว่า ไฟนี้อาชีพเท่าไหร่
รวมทั้งหมดเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นเกือบแสนเหมือนกันนะ ไฟนี้ใครใครให้บ้าง
ก็ ถ้าเสมออีกก็เสียดายอยู่
<laughs> ถ้าเสมออีกก็
โอ้ถ้าเสมออีกผมว่าไม่รู้
ก็ก็ก็ห้าแสนพอดี
ถ้าเสมออีกผมว่าแบบไม่มีใครเสมอเยอะกว่าผมแล้วอ่ะ
<laughs> ก็ก็ถือว่าลงกินกินแบบเน็ตเน็ตบุ๊กได้นะ
ก็
เออ
ปีใหม่ใช่ไหมครับ
เอาเอาปีใหม่เอา
ก็
ยังไงเอา
ชนะได้แล้วดีใจครับดีใจให้แบบ
เออเออ ให้ใครบ้างให้ใครบ้าง
ให้แฟนดีใจให้ลูกมีลูกเราอยู่อยู่ต่างจังหวัด
เออ ลูกลูกกี่ขวบแล้ว
สองขวบแล้วครับ
เหรอโอ้โหนี่
ต้องสู้ไฟหน้าต้องดีกว่าเดิม
นี่ความลับเพิ่งเปิดวันนี้นะวันที่เราชนะนี่นะ
ใช่ครับ
โอ้โห
โอ้ยกดดันมันนานมาก
เหรอ
แต่ชนะไฟเมื่อกี้เขาก็ให้เสมอดีนะเขาไม่ให้แพ้อีก
เอาอย่างนี้หลังจากผ่านไฟนี้ไปแล้วนี่อยากจะเจอใครเอาอยากจะเจอใครที่เสมอมาน่ะ
แก้มือที่เสมอวูคองก็ได้ครับ
เออ ใครนะมูคอง
วูคองเป็นไม่ได้เขาชิงแชมป์ไปเลยว่าน้องเขาเป็นแชมป์ร้อยสามสิบ
มูคอง ใช่ที่อ้อมน้อยใช่ไหม
ใช่ครับ
เอ้ามีโอกาสนะ
มีโอกาส
เออมีโอกาสนะ
เพราะว่าเมื่อกี้ก็เสมอกับน้องเขา
น้องเขาเสมอมูคองอยากแก้มือมูคองก่อน
ได้ได้ครับ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆไปเช็ดมือทีละคนทีละคนนะ
ใช่ได้ครับ
นาวเอกกลับมาวันนี้นี่ถือว่า
แต่มาภาคนี้ต้องดีกว่าเดิมครับ
ฟอร์มการชกวันนี้โอเคไหม
ก็โอเคนะครับ
โอเคนะถือว่าเยี่ยมนะเฮ้ย
เดี๋ยวต้องตั้งใจแข็งแรงกว่านี้อีกนิดนึง
มวย แล้วแล้วตกลงวันนี้ครบเครื่องต้มยำเลยมีทั้งเตะทั้งเข่าทั้งอะไร
ครับ
สารพัดพิษเลยวันนี้
กำลังกำลังใจดีด้วยแหละ
ใช่ไหม
โดยเฉพาะตีหน้าเลยน้องวันนี้ทำงานได้ดีเลยตีหน้า
เออ แข้งซ้ายแข้งซ้ายป่ะแข้งซ้ายป่ะ
แข้งซ้ายครับ
แข้งซ้าย
แก้แก้มาแก้มาดีครับ
แล้วเข่าแล้วเข่ามาไงนี่เข่ามาไง
ที่ขาดไม่ได้ก็ ขอบคุณพี่กาแฟด้วยนะครับผมที่เทรนให้
ใครนะ
อำนวยเดช
เออ
ที่เดชเก้าสิบเก้า
โอ
เป็นคน้ที่จับเป้าผมไฟนี้แล้วก็เทรนน้องมาอย่างดีเลย
เออ เออเออเออ
ลืมไม่ได้แน่ๆคนนี้
เอาฝากถึงฝากถึงโปรโมเตอร์สมหมายหน่อยเราข้ามวิกมาชนะนะวันนี้อ่ะ
ดีใจครับ ดีใจที่ลูกพี่ให้ไปซ้อมกับเฮีย
เออ เออ
ขอบขอบคุณเฮียสมัยว่าเฮียสมัยก็ โอ้ตามใจอ่ะ
เออไม่เดี๋ยวกลับไปเดี๋ยว
ผมจะบอกอยากให้ไปซ้อมก็ไปซ้อม
กลับไปเดี๋ยวเสียสมัยก็มีมี มอบ
ครับ
รางวัลให้
ที่ขาไม่ได้ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พวกพี่ๆ
เออ
ที่มาเชียร์ให้กำลังใจนาวาเอกวันนี้
มา โอ้มาจากบางกะปิเยอะนะวันนี้
ใช่ครับพวกน้องๆพวกพี่ๆทุกคนอาจารย์ทุกคน
เออเออ เอาล่ะครับผมอายินดีด้วยนะ
ขอบคุณครับ
ยินดีด้วยยินดีด้วยนี่เขากลับมาแล้วครับกลับมาแล้ว